สวัสดีครับ BG SPORTS ขอนำท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสดครับศึกฟุตบอล AssetWise BG Cup U19 2025 ครับ คู่นี้เป็นเกมในกลุ่ม B ครับ ระหว่างอบจ.ชัยนาทครับจะพบกับ Suankularb Wittayalai ครับ ในส่วนของการบรรยายวันนี้ก็ยังอยู่กับเรา2คนครับผมเชียพลไส้ทองแท้และคุณภัทรพงษ์ชาญสถิตโกศลครับ
ก็เตะกันต่อเนื่องเลยครับสำหรับรายการ AssetWise U19 หลังจากที่ชมคู่ที่แล้วที่โพธิมิตรสามารถที่จะเอาชนะ ทางฝั่งของ โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนได้แบบท่วมท้นครับ4-1
ครับเกมเริ่มครับอบจ.ชัยนาทในเสื้อสีชมพูครับเป็นฝ่ายขีลูกเริ่ม เปิดเข้าไปจังหวะนี้มงทิ้งออกมาได้ครับอบจ.ชัยนาท แถว2เป็นของอบจ.ชัยนาทครับเก็บเล่นได้เคาะกลับมาตรงกลางแต่ไม่แม่นสวนกุหลาบตัดได้แล้วตักเข้าไปในกรอบเขตโทษดีดข้ามตัวโอ้โหไปชนคานแล้วล้นออกหลังไปครับโอ้ไม่ได้ประตูขึ้นนำครับสวนกุหลาบอบจ.ชัยนาทครับเปิดวางทิ้งมาออกมาทางซ้ายเก็บบอลแล้วจะลุยกระชากเข้ามาก่อนครับแตะออกไปพื้นที่ว่างสอดขึ้นมาแล้วแตะหลบไปได้ล้มลงไปผู้ตัดสินเป่าเป็นจุดโทษครับโอ้โหอบจ.ชัยนาทครับได้ลูกจุดโทษ
โอ้ที่ทิ้งบอลยาวมาทางขวาไม่มีธงล้ำหน้านะครับแล้วเป็นผู้รักษาประตูของสวนกุหลาบ โอ้ทีทัศน์ที่ ไปรวบลูกนี้
มาอบจ.ชัยนาทจะได้ประตูขึ้นนำไหมวิ่งเข้ามาแล้วยิงด้วยขวาเรียบร้อยครับขึ้นนำ1-0แล้วครับอบจ.ชัยนาทครับซัดเข้าไปครับ โอ้เป็นด้านของภัทรพลครับยิงจุดโทษเข้าไป
โอ้ที่10นาทีแรกของเกมเท่านั้นก็เป็นจังหวะที่จิรภาสนะครับที่เรียกจุดโทษให้กับทีมได้แล้วก็เป็นภัทรพงษ์วังโยธา ที่ยิงด้วยขวาลูกนี้เนี่ยเสียบมุมเข้าไปเลย
เอามาแล้วส่วนกุหลาบตบกลับมาไม่มีใครมาตามนัดครับ แล้วปั๊มแย่งกันบอลมาอยู่ที่ธีรเทพปล่อยต่อให้เพื่อนเล่นเปิดเข้ามาได้มงโอ้โหซุปเปอร์เซฟของนันทพัฒน์ครับพุ่งคว้าไว้ได้ติดหนึบเลยครับ บอลของสวนกุหลาบครับเซตกันมาใหม่จ่ายย้อนหลังแล้วเปิดมาครับนิติกรขึ้นมงและเรียบร้อยครับตามตีเสมอได้ครับเป็น1-1ครับสวนกุหลาบจากลูกมงของภูริณัฐ
เปิดครอสได้ยอดเยี่ยมเลยครับ ตัวมง timing ในการเข้ากรอบเขตโทษก็ยอดเยี่ยมด้วยกัตันทีครับภูริณัฐทองยวน
สุดท้ายตีเสมอแล้วครับ
นะครับเปิดจากด้านข้างครับภูริณัฐวิ่งเข้ามาเทคคือรูปร่างสูงใหญ่อยู่แล้วครับภูริณัฐทองยวน จังหวะนี้เนี่ยเกมรับของชัยนาทเหม่อนิดเดียวเจ้าตัวมาที่จุดนัดพบเรียบร้อยแล้วก็โขกสะบัดเข้าไปแบบสวยงามเลย
ชาครินยังไงดีครับแทงต่อมาธีรเทพบางไว้ ได้บอลแล้วธีรเทพพลิกมาสวยจังหวะนี้ของธีรเทพยิงไปติดเซฟของนันทพัฒน์ครับโอ้โหไม่ได้ประตูพลิกขึ้นนำครับสวนกุหลาบ
แล้วได้โอกาสซัดด้วยซ้ายครับแต่ก็ต้องชื่นชมณัฐพัฒน์ด้วยครับที่ปิดมุมได้ดี รวมถึงเมื่อสักครู่นี้ที่นั่งอยู่ข้างหลังก็คุณอนุรุตนาคาใสนะครับ
ครับ
ก็เข้ามาเชียร์ทางฝั่งของอบจ.ชัยนาทด้วย
ลุยขึ้นมาครับสวนกุหลาบลองจริงจังหวะนี้ปัดได้แล้วตัวซ้ำไม่มีครับเข้าทางของอบจ.ชัยนาทเตะทิ้งออกมาก่อนครับแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดจบครึ่งแรกครับก็ยังเสมอกันอยู่1-1ครับอบจ.ชัยนาทพบสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ บอลของอบจ.ชัยนาทอยู่ตรงกลางพยายามจะเกี่ยวเล่นเสียให้กับสวนกุหลาบครับแต่หลบมาสวยครับจังหวะนี้สวนกุหลาบทีมากรจ่ายเข้าไปแล้วยังไงครับสุวินและยิงเรียบร้อยครับพลิกขึ้นนำเป็น2-1เลยครับสวนกุหลาบวิทยาลัยครับจากลูกยิงของสุวิน
เป็นการพลิกยิงที่สวยสดงดงามเลยครับของสวนกุหลาบวิทยาลัย นี่เป็นภาพช้าจังหวะได้ประตูพลิกขึ้นนำครับของสวนกุหลาบวิทยาลัย
เล่นกันมาสั้นๆผาแหวกขึ้นมาเองครับ จังหวะนี้แหวกมาสวยดานุเดชให้มาตรงกลางสุวินทำชิ่งต่อจังหวะเดียวเอาครับขึ้นมาเป็นแผงเลยครับตบกลับมาแล้วสุดท้ายไม่ถึงครับนันทพัฒน์ออกมาดักไว้ได้ก่อนครับผู้รักษาประตูของอบจ.ชัยนาท
มาดูภาพช้าจังหวะขึ้นเกมของสวนกุหลาบกันก่อนครับหลุดมา3คนนะครับแล้วจังหวะปาดมาเนี่ย เป็น วชิรวิทย์ โอ้กำลังจะเข้าชาร์จอยู่แล้วครับณัฐพัฒน์ออกมาเคลียร์ได้ก่อน
แต่ดูจังหวะนี้ก่อนครับสวนกุหลาบลุยขึ้นมาที่สุวินแทงต่อมาแล้วแตะหลบเข้าไปแล้วดีดไม่ผ่านมือทางนั้นของนันทพัฒน์ครับบล็อกเอาไว้ได้ครับจังหวะยิงของชาคริน มาใหม่ครับอบจ.ชัยนาทจังหวะนี้พยายามจะหาประตูตีเสมอครับครึ่งหลังทดเจ็บ5นาทีแล้วเปิดเข้ามาโอ้โหได้โมงครับแต่โดนไม่ดีครับหลุดกรอบออกไปครับ พลาดโอกาสตีเสมอเลยครับอบจ.ชัยนาทอบจ.ชัยนาทเปิดยาวขึ้นไปแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดจบเกม 90 นาทีครับเป็นชัยชนะของสวนกุหลาบวิทยาลัยครับเอาชนะอบจ.ชัยนาทไปได้2-1ครับ